จ้า
ตั้งแต่ขุดมาปลูกอะไรบ้างคะ
ปลูก ปลูก ปลูกถั่วพูปลูกบวบ
ไปเราไปดูกันค่ะ
เออตะไคร้หัวคาเออ
อ่า
ได้บวบแล้วค่ะ บวบ
บัว
ถั่ว
ใครใครไปเป็นข้างมาแล้ว
มะเขือ
คือ ตัวผู้
ถั่วพู
ผู้นะ
เอาไปขายที่ไหนคะ
เอาขายในหมู่บ้านด้วยส่งด้วยจ้ะ
ก็มาดับ
ส่งที่ไหนคะ มีคนมารับซื้อเหรอคะ หรือยังไงคะ
จ้าส่งที่ไอ้กรุงเทพจ้าบางทีเขามาแต่ทุกทุกทุกวันศุกร์ไง
จ้ะมีคนมารับซื้อส่งเขาไปขายกรุงเทพ ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ไง
อ๋อ
ทุกวันศุกร์
วันศุกร์ วันศุกร์ต้องส่งให้เขาให้ได้ อันนี้ตัวผู้คลั่ง
ลอง ส่ง ถั่วพู
ถั่วพูข้างจะสีดำ
ครับ
จ้ะ
แต่ราคาดีด้วย
ราคาดี
ราคาดีมากๆเลย
กิโลละร้อยห้าสิบ
ๆโอ้
นั่นนะ
ถูกราคามากเลยแต่ว่าของมันน้อย ถูกน้อยเกินไป
ขายขายที่ไหนคะไอถั่วพูข้างเนี่ย
ถั่วพู
ส่งเองส่ง
ส่งในหมู่บ้านก็ขาย
แต่ส่งเทพมาเยอะทุกศุกร์
ที่กรุงเทพทุกวันศุกร์
อืม
ทุกวันศุกร์จะเอาของไปส่งที่กรุงเทพ
ปลูกมะเขือ
ปลูกมะเขือ โคกหนองนาปลูกมะเขือแต่ว่า มะเขือ บวบ อะไรถั่วพู
หอม
หอมหอมก็ได้ขาย ผักกวางตุ้งช่วงนั้นก็ขาย
ผักบุ้ง ใช่
ตอนนี้ขายกวางตอนนี้ขายผักบุ้งมีผักบุ้งขายตอนนี้ อันนี้ขายในหมู่บ้านด้วยส่งด้วยส่งทุกวันศุกร์ วันศุกร์จะส่งมีมะนาวมีหมอนมันเบอรี่
ในเครือ
ส่ง
อะไรอย่าง
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าเห็ด
เนี่ยเออน้ำฟ้าเออ
บวบ
เออน้ำฟ้าเออแม่น
นางฟ้าบวบ
ถั่วพู
จ้า
ตัวผู้
ผักกระเฉด
ถั่วพูผักกระเฉด
เชด อืม
ไป
ใช่ไหมคะ
หอยขมนะ
ที่ตลาดมินบุรีหอยขม
แล้วหอยหอยขมนะหอยขมนั่นนะ ใครดีนะหอยขมน่ะ
ค่ะ
เอาจริงๆเองน้อยๆก็เอาเหมือนได้ไงเนาะอาทิตย์ละ
หา หาของกระจกกระแจกให้เขาหน่อยเลย
เนาะเขาสั่งมาเนาะเองหาอะไรเขาไงเอออาทิตย์ละพันแปดร้อยไม่ขาดดอกอาทิตย์ละตามจริงอะโครงการไหนโคกหนองนาโมเดลน่ะจากพัฒนากรชุมชนน่ะ ดีครับดีมากๆเลยไงดีมากๆจริงที่แรกผมไม่อยากเอาเนาะไม่ไม่อยากจะทำดอก
ไม่อยากทำ
แต่ทำปั๊บ พี่น้องมาดูไปจำว่าเออนี่ของยมกศาสตร์ดีที่สุดไงเขาว่างั้นจริงเขาว่านะ <laughs> พี่น้องเล่ามาเองไม่รู้ว่าเองดีไม่ดีไงช่างเถอะทำมาก็เห็นผลเนาะ รายได้ก็ไม่มากดอกเนาะนิดหน่อยเพราะคือแบบ เราก็ได้อยู่ไอ้เงินเราที่เลือกเอาไว้ก่อนไอ้ที่มันก็ลงทุนต่อไปใช่ไหมเลือกเก็บเลือกกินเราก็ไปใช้ไปเรื่อย
ได้อยู่ วันละร้อยสองร้อยก็ได้อยู่
อืมมันได้อยู่ครับได้ทุกวันอยู่จริงๆได้ได้ทุกวันแต่ไม่ไม่ไม่รวยหรอกคือว่าไม่รวยแต่พอมีกินไปอยู่จริงๆชอบจนรัฐศาสตร์บอกไว้บอกมาไม่เอ้ยเออ
ได้ทุกวัน
เขาทำดีนะเนาะคิดว่าดีสุดไงแต่ก่อนนะ
คือแบบแบบ คิดถึงตอนในหลวงน่ะ
ในรวมกันเก่านะ
ที่ในหลวงรัชกาลเก้าน่ะ
กันเก่านะคิดมาติ้งเลยไง
ท่านว่า ดูในโทรทัศน์เนาะดูในโทรทัศน์ว่าท่านว่าปลูกนี่นิดปลูกไอ้นั่นหน่อย พอผลผลิตออกมาอ่ะคือเด่นนี่ว่ะ
มารู้ คือไหนเอง
วันหนึ่ง
อย่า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 ปลูกไอ้อันเดียวไงหลายอย่าง
เขามาซื้อเขาหิวเนาะเขาหิวผักเนาะ
โอ้ ก็เลือกเลยไง
อยากได้บวบเออบวบหอมบวบเหลี่ยมถั่วพูมะเขือ
ก็เดินเก็บเองนะ
ตอนตอนช่วงนั้นมีมีถั่วฝักยาวด้วย
เดี๋ยวนะ
เขาก็เอาถั่วฝักยาวเดินเก็บเองอย่างละกำสองกำ
เดินเก็บเองไงเดินเก็บเองเลยไง กี่บาทมาเถอะมามากี่บาทบางทีไม่เอาก็มีไงไอ้พี่น้องกินกับพี่ก็มีไง
เจ้าหนึ่งก็ได้เป็นร้อย
บางทีโอ้โห
บางทีไอ้ของไหนก็แจก
มอง